นี่ เราครอบครัวเดียวกันนะคะ ทำไมพ่อถึงไม่เชื่อใจหนู เล่าปัญหาที่บ้านให้หนูฟังบ้างอะ
คือพ่อขอโทษนะ คือพ่อไม่อยากจะเล่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลูกจะไม่สบายใจไง แต่ไม่ต้องห่วงนะพ่อสัญญาว่าพ่อจะไม่ขาย
ไม่ต้องหรอกค่ะ หนูวาดบ้านในฝันใหม่ไปแล้ว มีหนู มีแม่ มีพ่อ มีทุกคน ส่วนจะเป็นที่ไหนอะ เราค่อยเติมกันทีหลังก็ได้ แค่เราอยู่ทุกคน พร้อมหน้าพร้อมตากันก็พอแล้ว นะคะ
ขอบใจมากลูก พ่อสัญญา ว่าพ่อจะทำไร่ใหม่ของเรา ให้สวยกว่าเดิม ให้มีความสุขกว่าเดิมลูก ลูกพ่อ
พี่ว่า น้องเก่าเห็นแล้ว คงอยากกอดพ่อแบบนี้บ้างสินะครับ กอดพี่ก็ได้นะครับ
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับพี่ นะครับนะ
ไม่ต้องเขินนะครับ
อบอุ่นนะครับ
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ส่วนคุณพ่อคนไหนนะคะ ที่ติดเกมอยู่นะคะ ก็เลิกซะนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆจ้าอาจารย์ชนะมาให้จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าขอบใจมากนะสำหรับวันนี้นะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ ก๊อฟยังไงฉันฝากแกเก็บของหน่อยนะเพลินฉันต้องไปเคลียร์กับพ่อเรื่องเกมอะ
เฮ้ยนี่แกจะโทรไปต่อว่าพ่อเลยเหรอ
เปล่าคือพ่อฉันน่ะบังคับให้ฉันเล่นเกมอยู่นั่นฉันบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นก็ยังบังคับอยู่นั่นแหละยังไงเดี๋ยวฉันไปก่อนละกันนะไว้เจอกัน
ไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เคลียร์ดีๆอย่าดุพ่อนะ <laughs> มีพ่อแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ไม่หรอกค่ะหนูว่าพ่อของฝ้ายเนี่ยเขาแค่อยากจะใกล้ชิดกับฝ้ายอะค่ะ ถ้าพ่อของหนูสนใจหนูแบบนี้บ้างก็คงจะดีเหมือนกันนะคะ
ก็เธอไม่ชอบเล่นเกมมือถือ ไม่ชอบเล่น Facebook เพราะเธอรู้สึกมันวุ่นวายใช่ไหม แต่เธอกลับชอบอ่านหนังสือแนวลึกลับแล้วก็สยองขวัญ
อาจารย์รู้ได้ยังไงคะ
ก็พ่อเธอเป็นคนบอกอาจารย์เองแหละ ใช่ พ่อเธอเขาเป็นห่วงเธอมากนะ แต่เขารู้ว่าเธอไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวใช่ไหมเขาก็เลยแอบโทรมาถามเรื่องเธอกับอาจารย์บ่อยๆอุ้ย อ่ะ พ่อจะโทรมาพอดีเลย คุยเองไหม
ฮัลโหล พ่อเหรอ แน่ก๊อฟเอง คราวหลังพ่อก็อย่าโทรไปกวนอาจารย์ลินเขาแล้วกัน มันกวนเขาว่าเกรงใจ เออโทรมาหาก๊อฟก็ได้ ไม่ได้รำคาญอะไรหรอก แล้วพ่อกินข้าวยัง <laughs> จ้ะ
นั่งก่อนครับ
น้องโดนัท มีพัสดุมาฝากจากของคุณพ่อน้องโดนัทจ้า
จริงเหรอคะ
จ้า
ไหนไหนไหน
นี่
ของพ่อจริงด้วย ชา ถึงโดนัท